วันนี้นะครับเพื่อนๆนะ ผมจะไปขายทองแดงตัวนี้นะครับ เพื่อนๆยังจำกันได้หรือเปล่าครับ ตัวนี้เป็นกระดอง CPU เขียวนะครับ CPU กระดองนะเขาเรียกเนาะ เราทำไว้หลายเดือนแล้วนะครับ ส่วนฝาตัวนี้ก็ยังเก็บไว้นะครับ ยังไม่ได้ไปขายเนาะ มันจะมีชุบทองตรงฝาอยู่นะครับ ผมทำการลอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปขายทองแดงกันร้านของเก่านะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้สักเท่าไหร่นะครับ ออกเดินทางไป มาถึงแล้วนะครับเพื่อนๆนะ นี่ร้านรับซื้อของเก่านะครับ ตัวนี้เป็นร้านอยู่ในตัวอำเภอนะครับ ให้ราคาที่สูงที่สุดแล้วนะครับ ร้านนี้นะ เดี๋ยวเราลองไปถามกันดูนะครับว่าเขาจะซื้อเราเท่าไหร่นะครับ ขายทองแดง ทองแดง ไม่ใช่
ได้ลงคลิปเดียว
หลังจากที่เราชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ เราก็จะได้บิลแบบนี้มานะครับเพื่อนๆนะ แล้วก็ไปคิดเงินนะครับ ได้ครับ ได้เยอะได้เยอะ โอเคครับ นี่นะครับ ได้ CPU กับ PC กลับไปด้วยหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้นะครับเพื่อนๆนะวันที่ 28 มิถุนายน 68 นะครับ ทองแดงที่เราขายวันนี้ก็ 1.7 โลนะครับเพื่อนๆนะ โลละ 240 บาทนะครับ ได้ไป 408 บาทครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ ได้เงินค่าขนมละ ตอนแรกว่าจะเอาไปซื้อขนมนะครับเพื่อนๆ พอดี ไปเห็นเครื่องคอมตัวหนึ่งนะครับ วางอยู่ก็เลยถามซื้อเฮียเขานะครับ นี่นะ อุปกรณ์ก็เต็มอยู่นะครับ มีแรมด้วยนะครับ แล้วก็ฮาร์ดดิสก์นะครับ ยังครบอยู่แล้วก็บอร์ดด้วยนะ ตัวนี้นะ เดี๋ยวเย็นนี้เราไปแกะวิจัยกันนะครับ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเริ่มต้นการสกัดทองคำนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้นะครับผมจะมาย่อเวลาให้เพื่อนๆ ได้สกัดทองคำเป็นใน 1 วันนะครับ ด้วยคู่มือการสกัดทองเล่มนี้ครับเพื่อนๆครับ และนี่นะครับก็คือทองคำที่เราสกัด ด้วยวิธีการของสมุดคู่มือเล่มนี้ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆจะสกัดทองคำได้เงาวับแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคู่มือการสกัดทองคำเล่มนี้ครับเพื่อนๆครับ คู่มือเล่มนี้นะครับเป็นงานกัดทองชุบหนานะครับ วิธีการสกัดนะครับก็จะสกัดได้ขาแรมนะครับ งานเข็มนะครับ งาน CPU งานชุบทองต่างๆนะครับ เป็นงานชุบหนานะครับ ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับ ก็สามารถสกัดทองคำได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆนะ มาดูรายละเอียดข้างในนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยนะครับ สารเคมีวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ งานอะไรบ้างที่เราสามารถสกัดทองคำได้ในคู่มือเล่มนี้นะครับ ขั้นตอนการกัดกด ขั้นตอนการ AR ขั้นตอนการตกตะกอนนะครับ ขั้นตอนการทำทองให้บริสุทธิ์ ขั้นตอนการหลอมทองนะครับ ขั้นตอนการบำบัดน้ำเคมีก่อนปล่อยสู่ธรรมชาตินะครับ เพื่อนๆนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ จากการสั่งซื้อคู่มือเล่มนี้นะครับ 1เพื่อนๆจะได้คู่มือ 1 เล่มนะครับ2นะครับเพื่อนๆจะได้รับวิดีโอการสกัดทองแบบละเอียดเต็ม 1 ชุดนะครับ3นะครับเพื่อนๆจะได้รับคำแนะนำจนเพื่อนๆสกัดทองคำเป็นนะครับด้วยวิธีการของคู่มือเล่มนี้นะครับ คืองานกัดทองชุบหนานะครับเพื่อนๆนะ และสำหรับ 10 ท่านแรกนะครับ ก็ยังจะได้รับแรม 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ 1 ตัวนะครับเพื่อนๆนะ แถมให้นะครับเพื่อนๆสำหรับ 10 ท่านแรกนะครับ จะได้รับแรมบางคนละ 1 ตัวนะครับ นี่นะครับ คู่มือเล่มนี้นะครับ ราคาเพียง 790 บาท ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับเพื่อนๆนะ คู่มือนะครับก็จะแถมซองกันน้ำแบบนี้ให้เพื่อนๆด้วยนะครับนะ เวลาใช้เสร็จก็เก็บในซองไว้นะครับ ก็จะช่วยรักษาคู่มือไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะ เพื่อนๆสนใจสั่งซื้อคู่มือการสกัดทองคำเล่มนี้นะครับเพื่อนๆนะ แอดไลน์นะครับ ID Line 0949068094 นะครับ เพื่อนๆสามารถแจ้งชื่อที่อยู่นะครับ เพื่อรับคู่มือเล่มนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆนะ วิธีการชำระค่าคู่มือนะครับ เพื่อนๆนะ ช่างเก่งใช้บัญชีไทยพาณิชย์นะครับ เลขที่บัญชี 405-821-6104 นะครับ นายธนงศักดิ์สุดแสงเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆนะ มีบัญชีนี้บัญชีเดียวนะครับ ที่รับชำระเงินนะครับ เพื่อนๆนะ เพื่อนๆตรวจสอบชื่อเลขที่บัญชีให้ถูกต้องก่อนโอนชำระเงินนะครับ เพื่อนๆนะ สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ ก็แนะนำเป็นคู่มือการสกัดเล่มนี้นะครับ จะย่อเวลาให้เพื่อนๆสกัดทองคำเป็น ไม่ต้องลองผิดลองถูกเหมือนช่างเก่งเมื่อก่อนนะครับนะ นี่นะครับ ช่างเก่งอธิบายไว้แบบละเอียดแบบเข้าใจง่ายให้ไว้ในหนังสือเล่มนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆนะ